สวัสดีครับวันนี้จะมาโชว์ของเล่นตอนกลางคืนกันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ นี่หมาลับเบอร์ตัวนี้หมาลับเบอร์อ้าวหมาลับเบอร์ครับแน่ นี่ Dinosaur มี คีบตัวนี้อ้าว มีสองตัวครับ อืม อ้าวมีอะไรอีกครับ มีหมาหมอหมอหมอ อ้าวนี่หมานะครับอ้าวหมาแดงอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ เอ้ยโอ้นะครับหมา Pikachu โอ้นี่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  หมาแดงตัวนี้หมาแดงตัวนี้ อ้าวนี่ไงครับโอ้ หมาลับเบอร์หมาลับเบอร์หมาลับเบอร์นอนนอนวิ่งไป เอ้ มีอะไรครับ เปิดฮีโร่ตัวนี้โอ้โหนี่ นี่นี่นี่ เอ้าอะไรอีกครับ โอ้ฉลามฉลามฉลาม เอ้ ฉลามฉลามฉลาม โอ้หมาเยอะมากครับวุ่นวายมากอ๋อไปก่อนไปก่อน อ้าวหมาอ่ะ ไปก่อนไปก่อน มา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 โชว์นี่ดีกว่าครับ โชว์นี่ดีกว่านี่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 อ๋ออ๋อเต้นโชว์ดิเต้นโชว์ดิ อ่านี่โชว์กับหมา Pikachu ดิครับ อ่าอันนี้ตะโกนฮีโร่แปลงร่างโชว์ดิ โอ้ ยิงครับกับยิงกับยิง นี่ เดินครับเดิน อ่าเดินอีกตัวนึงครับเดินอีกตัวนึง เอออ่าเดินกันใหญ่เลยเดินกันใหญ่เลย อ่าเจ้าลิงมานี่มานี่อ่าเน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย